และนี่ก็คือการสอนกัปตันฮุกขึ้นบันไดนะครับโอเคมันเป็นธรรมเนียมอะเนาะทุกตัวมานี่จะต้องสอนให้ฝึกขึ้นบันไดนะครับอันดับแรกก็จะต้องมีตัวอย่างให้ดูก่อนโอเคใครพร้อมขึ้นหญิงโมขึ้นเลยลูกไปอ่านำลูกนำนำนำอ่ะฮุกดูไว้ดูไว้ลูกอันนี้ตัวอย่างตัวที่หนึ่งตัวอย่างตัวที่สองมามาเลยโรมิโอวิ่งขึ้นอ่ะฮุกเห็นแล้วใช่ไหมฮุกไปไหนล่ะลูกเนี่ยเขาขึ้นให้ดูหนูไปไหน กลับมาก่อน ขึ้นจะขึ้นหรือยังอ่ะพาขึ้นก่อนละกันสำหรับครั้งแรกโอเคฮุกอยู่ไหนโอเคดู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 เราทำให้ดูเธอก็ต้องดูโอเคเดี๋ยวเราจะต้องอ่าฮึบที่หนึ่งฮึบ ไปแล้วก็ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับมาก่อนอ่ะอ่ะไปฮึบนี่ขึ้นแบบนี้นะเอาเท้าเท้านำเท้านำเท้าตามเท้าไหนเท้าไหนนำมันก็คือเท้านั้นไม่ต้องไปทางลัดลูกโอเคเราขึ้นดีๆอ่ะขึ้นแบบนี้เอาเท้าขึ้นหนูมีสติลูกสติหนูอยู่ไหนหนูหนูช่วยมีสติสอนอยากสอนเย็นนั่นน่ะเขาเขาเซ็งกันหมดแล้วเพื่อนเขาจะเข้าห้องกันหมดแล้วเขาเข้ากันไม่ได้นะเขารอเธอขึ้นบันไดนะเฮ้ยกัปตันฮุกไปไปไปแบบนี้นะอ่าขึ้นมาโรมิโอขอตัวอย่างหนึ่งมันไม่สามารถทำได้เลยอ่ะตัวอย่างขึ้นตัวอย่างขึ้นให้ดูหน่อยอ่ะโรมิโอขึ้นขึ้นขึ้นเออฮุกเห็นยังถ้าเห็นแล้วก็ทำตามได้เลยรอบสุดท้ายแล้วนะสำหรับวันนี้ อ่ะไปขึ้นขึ้น อีกรอบหนึ่งก็ได้มันนี่ก่อนอย่าเพิ่งโอเคเล่นด้วยก็ได้วะโอเคไปไปไปมาขึ้นดูขึ้นขึ้นขึ้นไปขึ้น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 ไปฮะขึ้นขึ้นฮึบโอ้ยิวยิวไปเออไป
หนึ่งวันผ่านไป
นี่คือวันที่รอคอย วู้เก่งมากอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวฮึบเก่งมากลูกเก่งมากไปอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้น ลูกมามาเลยมาเลยฮึบฮึบฮึบไปอีก ฮึบไปฮึบฮึบไปฮึบขึ้นมาเลยเฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยเย้ เชิญเข้าห้องได้เลยเก่งมาก Hello everybody.